เราจะเอารูปนี้ไว้เป็นปกคลิปแหละเพราะมันดูสวยมากเลย
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Catness Tui นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้ว และแล้วช่วงวันหยุด Golden Week ก็มาถึงนะคะ เป็นอีกครั้งที่เราจะได้ออกเดินทางท่องเที่ยว ทริปนี้เราจะไปจังหวัด shizuoka นะคะ เป็นจังหวัดที่เราเคยไปแค่แวะๆไป แต่คราวนี้เราจะไปทริปจริงจัง 3 วัน เนื่องจากจังหวัด shizuoka เนี่ยเดินทางด้วยรถไฟค่อนข้างยากและจากโตเกียวไปเนี่ยค่อนข้างแพงนะคะ เพราะว่าเราจะใช้พาสไม่ได้ พาสที่เราใช้ได้ก็เป็น JR East เนาะส่วนใหญ่ที่ชาวต่างชาติในญี่ปุ่นสามารถซื้อได้ แต่ว่าไปไม่ถึง shizuoka เราเลยเช่ารถค่ะ วันนี้อากาศก็แดดก็ออกสลับกับ ฟ้าครึ้มๆนะคะ เราขับออกมาได้ 40 นาทีก็ถึง เข้าเขตจังหวัด shizuoka แล้ว
เราออกเดินทางกันจริงๆแล้วก็ประมาณ 8:30 นะคะ รีบออกมาเช้าหน่อยเพราะว่าวันนี้แดดดีมาก เกรงว่ากลางวันเนี่ยอากาศจะร้อนเกินไป ทริปนี้ของเรานะคะจะเป็นทริปขึ้นเขาเดินป่า
ตอนนี้เราแวะพักรถอยู่ที่อาชิการะนะคะ ของกินเพียบเลย คือรถเช่าของเรานะคะ
ยังไงต้องขอโทษทุกคนอีกครั้งนะคะ คลิปนี้เสียงเราก็อู้อี้อีกแล้ว เพราะเราเป็นภูมิแพ้ เราขึ้นทางด่วนโทเมมาลงที่ทางออกเมืองชิมาดะ จากนั้นขับรถขึ้นเขา วันนี้เป็นวันที่อากาศดีจริงๆค่ะ ขนาดเราถ่ายวิดีโอผ่านกระจกหน้ารถนะคะ เรายังรู้สึกว่าฟ้าใสมาก ที่แรกที่เราแวะคือสถานี Ieyama ค่ะ เป็นหนึ่งในสถานีของรถไฟ Oigawa แต่ว่าเสียดายตอนช่วงที่เราไปเนี่ย จากสถานีชินคานายะไปสถานีเซนสุเนี่ยรถไฟยังไม่วิ่งค่ะ เสียหายจากไต้ฝุ่นปีที่แล้ว แต่ช่วงตั้งแต่สถานีเซนสุไปสถานีอิคาวะยังวิ่งปกติ
นี้ญี่ปุ่นเริ่มเข้าหน้าร้อนนะ ฤดู ดอกไม้บานเนาะก็จะเขียว ชอุ่มแบบนี้ มาเดินเล่นแถวๆสวนใกล้ๆกับสถานี Ieyama ค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่ให้แคมป์ได้ด้วย คนญี่ปุ่นตั้งแคมป์กันตรงนู้น มีย่างของกินด้วยดีจัง แล้วก็วันที่ 3 พฤษภาค่ะจะเป็นวันเด็กผู้ชาย เขาก็จะประดับด้วยธงปลาคาร์ฟแบบนี้ มาตั้งแคมป์กัน จริงจังมาก น่าสนุก นี่อากาศดีมากค่ะ แดดแจ่มใส ออกมาจากโตเกียวเหมือนจะครึ้มๆนิดๆ แต่พอมาถึงที่ shizuoka แล้วอากาศแจ่มใส เราว่าญี่ปุ่นมันเป็นประเทศที่แคมป์แล้วสนุกมาก เพราะว่าธรรมชาติมันเยอะเนาะ แล้วมันก็ปลอดภัยด้วย กางเต็นท์กันดิ
สถานี Ieyama เนี่ยค่ะ ผู้คนจะมาเพื่อชมดอกซากุระกันนะคะ แต่ว่าช่วงที่เรามาเนี่ยเข้าเดือนพฤษภาแล้วก็เลยหมดแล้ว เราเดินเล่นไปมาจนหิวค่ะ ก็เห็นคาเฟ่น่ารักน่ารักอยู่ใกล้ๆกับสถานีค่ะ ก็เลยแวะกินข้าวกัน และอย่างที่ทุกคนทราบนะคะ shizuoka เป็นเมืองที่ดังในเรื่องของชาเขียวมาก คือเวลาแวะไปตามร้านอาหารหรือคาเฟ่เนี่ยก็จะมีชาเขียวเป็นส่วนประกอบของอาหาร
สะพานแขวนยาวๆข้ามแม่น้ำ มาดูกันว่าเราจะกล้าเดินไหม เป็นที่ที่สองที่เราแวะนะคะ เป็นสะพานแขวนชิโอโกะ วันนี้อากาศแจ่มใสมากจริงๆ มีบุหรี่ที่ทำจากชาด้วยชาบาโกะ 600 เยน สะพานมันไม่สูงนะทุกคน แต่ว่ามันยาว
สะพานนี้สูง 11 เมตร ยาว 200 เมตรนะคะ ถือเป็นสะพานแขวนที่ยาวที่สุดที่ข้ามแม่น้ำโอย
สะพานยาวมาก น้ำไม่ได้เป็นสีฟ้าเท่าไหร่นะตอนนี้ สะพานขึ้นได้ทีละ10คน เดี๋ยวรอก่อน เราไม่กล้าข้ามสะพานแขวนเมื่อกี้ เราก็เลยมาเที่ยวเขื่อนแทน น้ำน่ากลัวมากอะ เยอะอะ อันนั้นคือสะพานแขวนที่เรามาเมื่อกี้ แล้วตรงนี้ก็เป็นเขื่อนเนาะอยู่ใกล้ๆกัน ไร่ชาเขาเป็นระเบียบดีเนาะ เอาใจสายเขียวนะคะ ก็ไร่ชาสวยเป็นระเบียบ ญี่ปุ่นอากาศร้อนแล้ว เดินไปก็แมงหวี่ตอมตา ไม่เห็นได้กลิ่นชาเขียวเลย เดินมาจากตรงนู้นเมื่อกี้ เขื่อนที่น้ำเยอะๆนั่น ฝั่งนู้นแล้วเราไม่กล้าข้ามเราเลยลองเปลี่ยนฝั่ง ข้ามจากฝั่งนี้ ถึงจะผ่านมาได้แบบกลัวๆแต่เราก็ข้ามมาได้ทุกคนจากฝั่งโน้น ไม่กล้าอัดตอนอยู่บนสะพานกลัวมือถือร่วง
เราแวะนั่นแวะนี่พอดูเวลาก็จะ4 โมงเย็นแล้ว เดี๋ยวไปเข้าที่พักเลยดีกว่า วันนี้เราไปพักที่เกสต์เฮาส์
ตอนนี้นะคะทุกคนเราเข้ามาในเกสต์เฮาส์ที่เราจองเอาไว้แล้ว เราจองผ่าน Expedia อันนี้เกสต์เฮาส์ชื่อ Vogetto อยู่อินากะ คือบ้านนอกของญี่ปุ่น เราเดาว่าเขาน่าจะ renovate มาจากบ้านเก่า ก็เป็นเกสต์เฮาส์ที่น่ารัก จองห้องสไตล์ญี่ปุ่น อันนี้คือฟูกนอน
อันนี้เป็น ประตูเปิดได้ ลมเข้ามากำลังเย็นตอนนี้ หน้าห้องเราก็เป็น share space นั่ง วันนี้คงจะนั่ง กินข้าวเย็นที่นี่แล้วก็จะดื่มนิดหน่อย ออกมาซ้ายมือก็เป็น เหมือนห้องสมุด เป็นร้านเช่าหนังสือการ์ตูน คือหยิบอ่านได้เลย อ้าว เจอละญาติ วันพีซแล้วก็ Attack on Titan ทำน่ารักนะเนี่ย คือตรงนี้นั่งอ่านนอนอ่านในซอก เราเข้ามาเร็ว เป็นแขก น่าจะเป็นแขก คนแรก เขาตกแต่งด้วยของเก่ามากมาย เราแวะเข้าไปเช็คอินแล้วก็พักพอให้หายร้อนนะคะ จากนั้นเราก็ออกมาเดินเล่นกันต่อ ตะวันยังไม่ตกดินเลย นี่เป็นอีกสะพานหนึ่งที่เราแวะก่อน เข้าที่พักมาแล้วก็ออกมาเดินเล่น อันนี้อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่ แต่ก็ต้องใช้รถมาแหละนะ เป็นสะพานเล็กๆ ตรงที่เปิดไฟนั่นแหละคือเกสต์เฮาส์ที่เราจะนอนคืนนี้ เมื่อกี้เห็นตัวทานุกิด้วย แต่มันหายเข้าป่าไปละ พอค่ำๆแล้วอากาศหนาว เราจองแบบรวมอาหารเช้าเย็นด้วย เดี๋ยวเอาไปกินข้าวเย็นกัน อาหารมื้อเย็นนะคะ เป็นแกงกะหรี่ ข้าวกล้อง สลัด แครอทดอง สลัดโซบะ แล้วก็ยำไก่ คือเทมปุระใบชา เราจะลองกินเทมปุระใบชาเป็นครั้งแรก ไม่มีรสชาติ แต่ก็รู้สึกว่ามันเป็นแปลกๆเลย เป็นใบชาเขียว ข้าวกล้องเขามีลูกเดือยด้วยนะ อันนี้คือท้องฟ้าของ shizuoka ยามค่ำคืน เรานึกว่าจะเห็นดาว เมฆเต็มไปหมด ตอนนี้ก็เป็นอีกเช้าแล้วนะคะ เราก็ยังอยู่ที่เรียวกังอยู่ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเช้า ตอนนี้ 9 โมงอะ ห้องที่เรานอนเมื่อคืน ดู บรรยากาศยามเช้า นี่เราพักที่นี่ โวเกโต เจ้าของทำคนเดียว ห้องน่ารัก ห้องที่เราจองเป็นแบบ half board นะคะ คือรวมอาหารเย็นของวันที่เข้าพัก แล้วก็อาหารเช้าของอีกวันหนึ่ง คนละ 7,500 เยนต่อคืน
เราก็เตรียมตัวพร้อมออกไปเที่ยวแล้ว นี้เราเช็คเอาท์ออกมาแล้วทุกคน คลิปนี้พาเข้าป่า จะให้ดูธรรมชาติแถบนี้ เขาเยอะมาก เสียงลมอาจจะเยอะไปนิดนึง
左方向です。
ไร่ชาเขาเยอะจริงๆ มันเป็นหุบเขาเนาะ แล้วก็มีแม่น้ำ ออนเซ็นก็เยอะ เรามาถึงที่แรกของวันนี้นะ เป็นจุดชมวิว จะมีสะพานแบบนี้ เลียบหุบเขา วันนี้อากาศดีแล้วทุกคน อากาศแจ่มใส เช้าเราก็จะเก็บประมาณนี้ก่อน เป็นจุดชมวิว มันจะออกแนวคามิโคจิเนาะ ก็เป็นหุบเขา ภูมิประเทศแถวเนี้ยก็คล้ายๆกันหมดเลย เป็นหุบเขา แล้วก็มีแม่น้ำไหลผ่าน แล้วก็มีสะพาน สะพานแขวนเขาเยอะจริงๆ ตรงนี้สูงด้วยนะ ไอ้ป่าเนี่ยเยอะมาก ป่าสน ขึ้นมาข้างบนแล้วน้ำสีเขียวเยอะดี มองเห็นน้ำด้านล่าง พอออกจากสะพานก็ถือเป็นการเดินป่าย่อมๆ มีน้ำตกด้วย ให้เป็นในป่าในเขาแค่ไหนญี่ปุ่นเขาจะทำทางให้เดินท่องเที่ยวชมธรรมชาติเนี่ยเนาะ มันดีมากเลย มองเห็นสะพานที่เราเดินมาเมื่อกี้ ตรงนี้วิวดีมาก อันนี้น่าจะเป็นสะพานที่สวยที่สุดแล้วเนี่ย โค้งๆ ดูเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่น ไม่ใช่ขี้นก เป็นไอ้นี่ พืชด้วยเหรอ พืชที่มันเกาะ คือมันก็มีแต่ป่า แล้วก็แม่น้ำ กับทางเดิน มาคนเดียวก็ไม่กล้ามานะ ทางเดินมันก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ เดินมาตรงนี้ก็เริ่มเหนื่อยละ หอบละ แต่ว่าดีที่ว่ารอบทางมันก็สวยแล้ววันนี้อากาศดีถึงแม้เราจะแพ้อากาศอยู่บ้าง ก็เดินมาถึงสะพานมิยาซาวะแล้ว สะพานแขวน สวยจัง ก็จะมองเห็นน้ำเขียวข้างล่าง แล้วก็เสียงน้ำตก มันก็จะมีความสูงๆ เสียวๆหน่อยนะ เราที่กลัวความสูง <laughs> ก็เดินอย่างสั่นๆ เห็นรถไฟด้วย คือที่จริงรถไฟสาย Oigawa เนี่ยสวยมากนะ แต่ตอนที่เรามาเนี่ยมันวิ่งทอดเดียว ตอนนี้เราก็เดินลงมาแล้ว แล้วกำลังจะข้ามฝั่งกลับไปที่ลานจอดรถ ตอกในหลืบก็มีศาลเจ้า น้ำของจังหวัด shizuoka กับยามานาชิเนี่ยเป็นน้ำที่มีรสชาติอร่อย เดี๋ยวเราจะแวะกิน แต่อันนี้มันเหมือนใช้ไม่ได้เลยอะ ธรรมชาติเยอะมากๆ นั่นไงสะพานที่เราจะข้ามกลับ มีคน ทำสวนทำไร่ เราจะเดินกลับไปทันรถไฟไหม เห็นคนรีบวิ่งขึ้นไป ฤดูที่สวยที่สุดก็คงน่าจะเป็นฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะ ออทัม แต่ว่าช่วงนั้นอ่ะมันไม่มีวันหยุดยาวเลยไง ที่ว่างช่วง Golden Week ก็เลยถือโอกาสมาเที่ยวเลย ปีนี้ไม่ได้กลับบ้าน สวยอ่ะ น่ารักดีนะ เจอน้องสองตัวนี้ เกิ้ล เกิ้ล น่ารักอ่ะ น่ารักนะ เป็นมิตรเด็กกระดิกหาง ทำเสียงเล็กเสียงน้อย ร้อนไหมล่ะ สวยนะเนี่ย ถึง จะไม่ใช่ฤดูที่สวยที่สุด แต่ละว่าสีเขียวๆเนี่ยก็สดชื่น อันนั้นกับสะพานนั้นที่เรามาเมื่อกี้นี้ เบื้องล่างก็เป็นน้ำอย่างนี้เลย เดินเล่นท่ามกลางธรรมชาติ มันก็รู้สึกดีนะ คืออย่างนี้นะทุกคน ไอ้ต้นสนเนี่ยที่เห็นอยู่อ่ะ มันคือตัวปัญหาเลย ตัวปล่อยเกสรดอกไม้ ที่ทำให้เราแพ้ ดอกไม้เขาเยอะมากๆเลยนะ ตามพื้นนี่ ต่อไปที่เราจะไปคือโอคุโอยโกโจ เป็นจุดชมวิว ที่สวยมาก แต่ว่าเมื่อกี้เราไปรอบหนึ่งแล้ว ที่จอดรถเต็ม ก็เลยกลับมาจอดที่เดิมแล้วเดินไป เจอสัตว์ป่าด้วยทุกคน นี่ เดี๋ยวเหอะ เฮ้ยมันน่ากลัว <laughs> กลัวมันโดดมาใส่เหมือนกันนะนี่ ว่าแล้วเสียงอะไรแก๊กๆ ที่นี่เพื่อดูน้ำเขียวทุกคน เห็นรางรถไฟด้วย มีน้ำตกด้วยอ่ะ น้ำไหลแรงใช่ น้ำเยอะใช่ ต้องใช้เวลาเดิน ระยะทางเดิน 800 เมตร แล้วเป็นทางขึ้นด้วยนะ เป็นทางลงที่โหดเอาเรื่องแล้วไม่อยากจะนึกถึงขากลับเลยอะ ทางก็ค่อนข้างชันเลย แล้วเดี๋ยวลงไปอีกทอดหนึ่ง เหนื่อยแทบขาดใจแน่เลยขาขึ้นเนี่ย น้ำเขียวแล้วทุกคน สวยนะ ที่จริงต้องไปชมวิวจากตรงนู้นถึงจะเห็นเกาะกลาง คนเยอะเลยแหละ มันก็สวยสมคำล่ำลือ น้ำเป็นสีเขียวมรกต เราก็เดินเลียบทางรถไฟนี่มา ที่จริงจุดชมวิวน่าจะอยู่นั่นแหละแถวๆนู้นน่ะ จะเห็นแบบสองข้างเป็นแม่น้ำแล้วก็มีเกาะนั้นอยู่ตรงกลาง ทางลงเมื่อกี้โหดมากชันแล้วก็ลงต่อเนื่อง คิดดูตอนขากลับต้องขึ้นต่อเนื่องเช่นกัน ซึ่งมัน น่าจะแบบโอ้ย ต่อให้กลับไปกินเค้กสักปอนด์หนึ่งก็ไม่รู้สึกผิดแล้ววันนี้ น้ำเขียวมาก รถไฟมีไม่กี่รอบตอนนี้ แต่คือให้รอก็คง <laughs> ขี้เกียจแล้วมันก็ไม่มีรถไฟที่สวยๆวิ่งตอนนี้ ที่คนยืนถ่ายรูปกัน สวยเนาะ ท่ามกลางธรรมชาติ ที่เนี่ยจริงๆเป็นที่หนึ่งที่เราหมายตาเอาไว้ว่าถ้ามีโอกาส วันไหนก็จะมา แต่ว่ามันมาค่อนข้างยากถ้าไม่ใช่รถส่วนตัว ก็ปีนี้เป็นโอกาสดีเช่ารถมาซะเลย มีกระดิ่งขอพร ความรัก <laughs> ก็มีของกุญแจด้วย มาจากตรงนู้น ตรงนี้เป็นโฮม เป็นที่ขึ้นรถ เหมือนรถไฟจะมานะ คนมายืนรอ อีก9 นาทีรถจะมา ถึงจะไม่ใช่รถไฟหัว รถจักรไอน้ำ รถไฟจะมาในอีก3 นาที ดูวิวข้างหลังไปก่อน รถไฟมาแล้ว ค่อยมา
รถไฟจะมีความคล้ายรถไฟที่นำเที่ยวในสวนสัตว์ มันเล็กๆอะดูเป็นรถไฟท่องเที่ยว
อิจฉาคนที่ถ่ายรูปอยู่บนจุดชมวิวข้างบนมาก เขาต้องได้ภาพสวยมากแน่ๆ ด้านบนมีคาเฟ่อยู่นะ แต่ปิด วันหยุด goldenweek แท้ๆ ทำไมต้องปิดด้วย เหนื่อย พักหน่อยละกัน เดินกลับละ จะรอรถไฟเที่ยวถัดไปก็คือ นานเกินไปตั้งชั่วโมงหนึ่ง ยอมขึ้นเขาก็ได้ เหนื่อย โอ้ยเป็นหนทางที่โหด ถึงขนาดเอาชีวิตเลยนะเนี่ย ขึ้นมาก็จะเห็นวิวแบบนี้ สวยงาม เราขึ้นมาอย่าง ปลอดภัยรอดตาย และก็เป็น viewpoint ที่สวยที่สุดของทริปนี้แหละ สวย นี่เลย เดี๋ยวต้องไปตรงกลางนิดนึง เราจะเอารูปนี้ไว้เป็นปกคลิปแหละ เพราะมันดูสวยมากเลย อากาศก็ดีดี สวยมากจริงๆนะ ถ้าเป็นฤดูใบไม้เปลี่ยนสีก็คงจะสวยกว่านี้ แอบมองน้ำตก เรารอดตายแล้วทุกคน เรากำลังเดินไปที่ลานจอดรถ เรามาถึงอีกที่หนึ่งแล้ว เขื่อนอิคาวะ น้ำเยอะมาก ต่อกับอิคาวะเลค ลึกนะเนี่ย สูงมาก แต่ก็สวยมาก น้ำเขียวอีกอะ
จากตรงนี้ถ้ามองลงไปข้างล่างมันจะสูงมากทุกคน เราเป็นคนกลัวความสูงก็เลยรู้สึกกลัวมากกว่า
ตอนนี้เราถึง campsite แล้ว ใช่แล้วค่ะทุกคนวันนี้เราจะมากางเต็นท์นอนริมแม่น้ำ แคมป์ที่เราจองชื่อยากิ campsite นะคะ จะอยู่กลางหุบเขาแล้วก็ใกล้ๆกันมีออนเซ็นแล้วก็มีสะพานแขวนอีก เวลามาแคมป์ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมีส่วนกลาง ตอนนี้เราพามาดูห้องน้ำมีห้อง shower ก็ห้อง toilet ให้ใช้ แต่เดี๋ยวใกล้ๆที่เราจะไปกางเต็นท์ก็มีอีก ไปที่ฟอนต์มาเนาะเป็นอุเกะเนาะเขาก็เราจองที่นี่ F1 ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว คนก็ตั้งแคมป์น่าสนุกจริงๆนะ
หลังจากที่เรากางเต็นท์เสร็จนะคะ เราก็ขับรถออกมาหามื้อกลางวันบวกมื้อเย็นกิน เราเพิ่งมาสังเกตค่ะเวลาเราเข้าป่าเนี่ยจะมีแต่เมนูแกงกะหรี่ให้กิน แต่ร้านนี้พิเศษแกงกะหรี่ใส่แมวมีแมวให้เล่นด้วยค่ะ
คาเฟ่น่ารักนะ ถึงจะอยู่ที่ที่ลับตาคนไปหน่อย นี่ก็บรรยากาศณ campsite มีอยู่หลายผู้หลายคนมานอนค้างที่นี่ เขาอุปกรณ์กันจริงจังมากเลย นึกว่ารถขายไก่ย่าง ควันขโมง ติดลำธารด้วย ถ่ายเต็นท์คนอื่นเขาเอาเครื่องครัวกันมาจริงจัง ใกล้จุดตั้งแคมป์นะคะ ก็มีออนเซ็นอยู่ด้วยแคมป์ที่ญี่ปุ่นก็จะฟินๆหน่อยเพราะจะได้แช่ด้วย วันนี้จะหนาวมากๆไม่แช่ไม่ได้ นี่ไงออนเซ็น เป็นเรียวกังแต่เขาเปิดให้เข้าไปใช้บริการออนเซ็น ลด 200 เยนสำหรับผู้พักแคมป์ข้างๆ ในออนเซ็นก็อุ่นๆใช่ละ เราก็ไปออนเซ็นมาเรียบร้อย หน้าก็จะดูผ่อนคลายแบบนี้ ชาเขียวที่นี่มันอร่อยไงไปที่ไหนก็ได้กินชาอร่อย เก้าอี้นวดที่นี่ไม่ต้องหยอดเหรียญด้วย นวดหลังอยู่ ก็กลับเข้ามาแล้วในเขตแคมป์ของเรา เต็นท์เราจะไม่มีไฟนะ ก็จะหนาวๆซะหน่อย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นอีกเช้าแล้วที่แคมป์ของเราเนาะ ก็เริ่มทยอยเก็บของ เราเพิ่งตื่นค่ะกำลังจะมาใช้ห้องน้ำ เมื่อตอนช่วงเช้าที่ผ่านมา 7 องศาหนาวมาก
3キロ先、左方向です。
เราออกมาจากแคมป์ได้สักพักหนึ่งแหละ เป้าหมายเราจะไปดูฟูจิซังที่ยามานาชิ แล้วก็เห็นฟูจิเราด้วย เขียวๆก็สวยไปอีกแบบนึง ฟูจิซังอยู่ตรงนั้นน่ะ
จากจังหวัด shizuoka วันนี้เราจะไปจังหวัดยามานาชินะคะ ตลอดเส้นทางเนี่ยเราจะเห็นภูเขาไฟฟูจิจากหลายๆมุมเลย ที่ที่เราจะไปคือโอชิโนกักไกนะคะ เป็นหมู่บ้านเมืองน้ำใส เราไม่เคยไปที่นั่นเลย
ค่ะเดี๋ยววันนี้เรากลับโตเกียวแล้ว แต่ก่อนกลับเรามาแวะจังหวัดยามานาชิ ที่เที่ยวที่เราไม่เคยมาเลย แต่คิดว่าคนไทยหลายคนน่าจะเคยมากันแล้ว วัดบึงน้ำใส โอชิโนะคาไก จะมากินมาเดินมาเที่ยวชมของแปลก นี่ก็คือบึงน้ำใสในตำนาน มีเป็ดด้วย เป็ดเขียวมรกต นั่นคือน้ำที่ละลายจากน้ำแข็งบนภูเขาไฟฟูจิ นักท่องเที่ยวเยอะมาก เราซื้อน้ำอมฤตมากินด้วย มุมนี้นะคะ เราจะได้เห็นทั้งน้ำใสและฟูจิ เราได้เค้กเกาลัดมาจากร้านเกาลัด น่ากินทุกอย่างเลย นี่ก็เป็นบ่อน้ำผุด น้ำใสหุย เห็นปลาแล้วก็เงาปลา นี่ไงเห็นน้ำผุด ธรรมชาติเขาลมลื่นสุดๆ ข้างหลังก็จะเห็นภูเขาไฟฟูจิอีก น้ำที่ละลายจากยอดภูเขาไฟฟูจิ ละลายจากหิมะ เราอยากจะมาเก็บเพราะว่ามุมเนี้ยเราไม่เคยเห็นฟูจิเลย เอาเป็นว่าฟูจิมุมนี้ก็สวยดีนะ
และเราก็ออกเดินทางไปที่ต่อไปค่ะ ทะเลสาบยามานากะ
อันนี้คือน้ำแข็งบนยอดภูเขาไฟฟูจิ เรามาแวะกันที่ยามานากะโกะ ทะเลสาบยามานากะ ที่นี่ก็คนเยอะไม่แพ้กับที่ที่เราเคยไป เราไม่เคยมาแถวนี้ คนจอแจกว่าที่คิดกัน อากาศดี ลมเย็นๆ เห็นฟูจิ ถือว่าเห็นฟูจิได้ดีอีกวิวหนึ่ง อีกมุมหนึ่ง
ก่อนเดินทางกลับเราแวะกินโทโฮซุปนะคะ เมนูขึ้นชื่อของแถบนี้
เรากำลังเดินทางกลับแล้วก็ bye bye ฟูจิซัง
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องของเราแล้วนะคะ ก็เป็นอีกวันหนึ่งเนาะไม่ใช่อีกวันนึงอีกหลายวันถัดมา เราก็ไปทำงานปกติแล้วตอนเย็นแล้วก็เลิกงานก็มาอัดคลิปตอนจบ จบแล้วนะสำหรับการไปท่องเที่ยวจังหวัด shizuoka 2 วันแล้วก็ยามานาชิ1วัน shizuoka เนี่ยเป็นจังหวัดที่ใหญ่มากแล้วเราก็เคยไปแค่แวะๆอย่างฟูจิโนมิยะแล้วก็ฮามามัตสึใช่ไหมคะแต่ไม่เคยไปบนเขาเลย ซึ่งตอนที่เราหาข้อมูลท่องเที่ยวญี่ปุ่นตอนเมื่อนานมาแล้วอะเราไปเห็นรูปสถานีนั่นแหละ เดี๋ยว จำชื่อสถานีไม่ได้ ก็ไปเห็นรูปนั้นแล้วรู้สึกว่า เออ ในรูปคือสวยมากเลย มีแบบนี้ด้วยเหรอ สวยเหมือนแบบ เหมือนใคร เหมือนพระเจ้าช่างวาดไว้ เราก็เลยคิดว่ากาไว้ว่า เออ เดี๋ยวจะเป็นที่หนึ่งที่เราจะต้องไปให้ได้ แล้วคือ Golden Week ปีนี้ก็เราก็ไม่ได้มีแผนกลับไทยหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนใช่ไหมคะ ก็เลยตั้งใจแล้วว่าจะไปที่นี่ให้ได้ เพราะว่าอากาศก็ดีด้วย อากาศดีก็เลยเหมาะกับการขับรถเที่ยวเล่นในป่า แล้วก็เหมาะกับการปีนเขานิดๆหน่อยๆ ก็คือ target ของเราก็สำเร็จอีกหนึ่งที่นะคะ คือเป็นที่ที่เราเคยอยากไปมาเมื่อนานมากแล้ว ที่จริงยังมีอีกนะ ที่ยังอยากไปที่ญี่ปุ่น คือยังไม่เบื่อจริงๆ แต่ว่าก็ต้องทยอยทยอยไปนะ จะไปทีเดียวมันก็เปลืองตังค์ นั่นแหละค่ะ ก็เป็นภาพบรรยากาศการท่องเที่ยวที่เราเอามาฝากกันเนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ตัวเราก็กลับมาทำงานต่อวันหยุด 10 วันผ่านไป เหมือนไม่มีอยู่จริงเลยอะเหมือนแบบเพิ่งหยุดไปเมื่อวานนี้เองก็ต้องกลับมาทำงานอีกแล้ว ที่จริงคือเรากลับมาจากไปเที่ยวเนี่ยก็หลายวันแล้วล่ะ แต่ว่าเราเพิ่งจะมาได้ตัดคลิปจริงจัง เพราะว่าช่วงนี้เรากินยาแก้แพ้ใช่ไหมคะ แล้วเรามีความรู้สึกว่ายาแก้แพ้มันเอฟเฟกต์เยอะมาก คือเราจะง่วงแล้วก็มึนซึมตลอดเวลาเนี่ยไปทำงานมา 2 วันก็ยังรู้สึกว่างานไม่ค่อย progress เท่าไหร่ คือแบบมันจะมีความคิดช้าทำช้าแล้วก็จะง่วงอยู่ตลอดเวลา แต่คือไม่กินก็ไม่ได้ไง เพราะอาการภูมิแพ้เราก็มันหนักขึ้น ก็คิดว่าจะต้องไปหาหมอจริงๆจังๆสักที แต่ก็คือคลิปล่าสุดที่ลงไปก็เมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้วไง ก็เลยยังไงก็ต้องตัดแล้วก็จะลงนี่แหละ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เข้ามารับชม แล้วก็เหมือนเดิมเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ Subscribe รบกวน Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เราลาไปก่อน เราต้องไปพักผ่อนอย่างเยอะเลยเพื่อฟื้นฟูสุขภาพ ฟื้นฟูร่างกาย เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย